สวัสดีค่ะ แบมนะคะ นางสาวธนวสาชุชนะค่ะ ปัจจุบันเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักษ์โลก องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำผุดค่ะ
อถลใครๆ ก็เป็นได้ ในส่วนของแบมนั้น แบมเริ่มจากการดูแลรักษาปรับปรุงทัศนียภาพบริเวณบ้านของแบมเป็นอันดับแรกเลยค่ะ เพราะแบมเชื่อว่าการที่เริ่มที่ตัวเราก่อน จะทำให้ประสบผลสำเร็จมากที่สุด ในส่วนของแบมนั้น แบมเห็นแม่ทำงานจิตอาสามาตลอดทั้งชีวิต แม่ของแบมเป็นทสมดีเด่นระดับชาติ และอสมดีเด่นระดับชาติ เมื่อมีการรับสมัครอถลแบมจึงไม่รอช้าที่จะสมัคร แบมเริ่มจากการทำสิ่งง่าย ๆ ที่เราสามารถทำได้ด้วยตนเอง และเริ่มขยายเครือข่ายรวมกลุ่มกับเพื่อน ทั้งเพื่อนในชุมชน โรงเรียนและสังคม แบมเริ่มทำกิจกรรมต่างๆ โดยใช้หลักบวรค่ะ คือ บ้าน โรงเรียน และวัด จากนั้นเมื่อเราเริ่มพัฒนาตนเอง ออกไปสู่การทำจิตอาสาต่างๆ แบมได้นำกลับมาพัฒนาศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของที่บ้าน แบมเริ่มจากการเป็นวิทยากรในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โดยมีแม่และครอบครัวคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แบมได้สอนการคัดแยกขยะ การทำปุ๋ยหมัก การทำน้ำหมักชีวภาพ และเนื่องจากแบมเป็นเลขานุการสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดตรังทำให้แบมได้ขยายเครือข่ายออกไปได้ง่าย โดยทางอาสาสมัครท้องถิ่นรักษ์โลก องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำผุดได้ร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดตรัง ขยายเครือข่ายออกไป อาทิเช่น การปลูกป่าชายเลนบ้านทุ่งตะเซะอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ในส่วนของโครงการนี้ แบมและทีมได้ขยายเครือข่ายออกไปทำกิจกรรมอยู่อย่างสม่ำเสมอ โดยนำเด็กและเยาวชนภายในจังหวัดตรัง เข้าไปปลูกป่าชายเลนและอนุรักษ์ศูนย์อนุบาลสัตว์น้ำบ้านทุ่งตะเซะ โดยก่อให้เกิดนวัตกรรมหอยปะโมเดล ซึ่งเป็นโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าชายเลน สู่การอนุรักษ์สถาบันอนุบาลสัตว์น้ำบ้านทุ่งตะเซะ และมีการขยายเครือข่ายไปทำกิจกรรม ติดต่อประสานงานร่วมกับอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม หรือมีการทำกิจกรรมที่บริเวณชายหาดปากเมง ชายหาดราชมงคล ท่าเรือปากเมง ก่อให้เกิดนวัตกรรมภาพวาดจากขยะรีไซเคิล และเมื่อทำเสร็จแล้ว ทางอาสาสมัครท้องถิ่นรักษ์โลก และสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดตรังก็ได้นำไปมอบให้กับโรงเรียนในเขตทุรกันดารของจังหวัดตรังสำหรับวันนี้แบมขออนุญาตจบการนำเสนออาสาสมัครท้องถิ่นรักษ์โลก องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำผุดไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ